มาอัปเดตดวงการเงินพฤศจิกายน 2564 ครึ่งเดือนแรกกันเลยครับ ชาวราศีกรกฎนะยังเครียดเรื่องของรายรับอยู่นะครับรายรับเดือนนี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีการยืดผัดผ่อนหรือว่าเป็นการแบบมาไม่ตามกำหนดนั่นเองคือปกติจะต้องมาตามดีลตามดีลวันนี้นะครับอาจจะต้องเลื่อนไปอีกอะไรไปอีกแล้วก็เรื่องของรายจ่ายนะครับยังเป็นรายจ่ายที่แบบทันทีปุบปับอยู่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นแบบรายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยววางบิลมาเดี๋ยววันนั้นมาเดี๋ยววันนี้มาเขาแบบรายจ่ายเฉพาะก็มีอยู่แล้วรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายไม่เฉพาะเจาะจงอะรายจ่ายแบบปุบปับนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของรายได้รายรับผมใช้คำว่าเดือนเรื่องของการเงินเดือนนี้ดีกว่าทั้งเดือนผมใช้คำว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับจะค่อนข้างเหนื่อยเครียดแล้วก็กังวลวุ่นวายใจพอสมควรครับกับชาวราศีสิงห์นะครับเรื่องของการเงินนะครับยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าที่ควรนะครับยังคาบลูกคาบดอกอยู่ในเรื่องของรายรับนะครับจะเข้ามาแหล่ไม่เข้ามาแหล่คือจะเป็นแบบว่าเหมือนเข้ามาไม่เต็มที่หรือว่าจะมาก็มาช้าหรือว่ามาได้ไม่ทันใจนั่นเองนะครับเรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็นรายจ่ายแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างหนักอยู่นะครับเป็นรายจ่ายที่จะต้องแบบไปเอาไปใช้หนี้ก็ดีนะครับหรือว่ามีคนมาทวงหนี้ก็ดีหรือว่าไปจ่ายแบบเขาเรียกว่าจ่ายแบบ วินาทีสุดท้ายก็มีนะครับหรือว่าบางคนแบบเขาเรียกว่าใช้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้จ่ายเพื่อตัวเองอะแต่จ่ายแบบเหมือนคนอื่นเขามาบีบบังคับให้เราจ่ายแทนเขาให้เราออกให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่สำหรับราศีสิงห์นะครับสิ่งที่ต้องบอกว่าคุณสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้ครับคุณสามารถผ่านไปได้ต่อให้มีปัญหาอย่างที่ผมบอกรายรับเป็นแบบนี้รายจ่ายเป็นแบบนี้แต่ว่าคุณสามารถที่จะ ผ่านมันไปจนถึงสิ้นเดือนเอาตัวรอดได้ไปได้ทั้งเดือนครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเดือนนี้ถือว่าครึ่งเดือนแรกนี่ถือว่าเป็นครึ่งเดือนที่ดีนะครับผมใช้คำว่ารายรับนะครับได้เข้ามามากกว่า1ทางแน่นอนรายรับมีเรื่องของความสำเร็จข่าวดีนะครับเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองการสังสรรค์นะครับหรือว่าเรื่องของความสุขความพึงพอใจสูงมากครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายแต่ว่าในขณะที่รายรับมันเยอะขึ้นหรือรายรับมันเข้ามาปกตินะฮะรายจ่ายมันก็เยอะเช่นกันอาจจะมีการเดินทางการท่องเที่ยวหมดไปกับการพวกพาหนะการบำรุงรักษาเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการเดินทางเรื่องของรถก็ตามนะครับแล้วก็ระวังเรื่องหนี้สินระยะยาวด้วยผมใช้คำว่าพอมีเงินเยอะขึ้นนะครับบางทีถ้าอะไรที่เป็นหนี้ระยะยาวเนี่ยให้เราเอาเงินส่วนนั้นน่ะไปจ่ายหนี้ก่อนมันจะทำให้เราเขาเรียกว่าหนี้สินที่มันมีอยู่มันจะได้บรรเทาเบาบางลงไปได้เร็วขึ้นครับกับชาวราศีตุลนะครับการเงินผมใช้คำว่ายังเข้ามาทันเวลาครับมีการสามารถเข้ามาทันเวลาหรือสามารถหาหยิบยืมได้จากคนใกล้ตัวนะครับคนใกล้ชิดหรือว่ามีคนใกล้ตัวนำเงินมาให้ผมใช้คำว่าอยู่การเงินรายรับแต่อยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายเนี่ยจะต้องนิดนึงว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของไปกู้ยืมเงินเคยไปกู้ยืมเงินมานะครับอาจจะต้องมีการเสียดอกเบี้ยหรือว่ามีการทวงถามนะครับเรื่องของและการใช้หนี้เกิดขึ้นนะครับจากเจ้าหนี้นะครับอันนี้ต้องบอกไปก่อนแล้วก็เรื่องของบางคนอาจจะอยากจะกู้ยืมเงินเดือนนี้อาจจะอยากจะกู้ยืมเงินมาเพื่อมาลงทุนทำธุรกิจทำลงทุนทำกิจการส่วนตัวอย่างนี้ก็เดือนนี้ก็จะเหมือนว่ามีการทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับก็ถามว่าต้องเตือนยังไงก็ดูอะไรที่มันคาดว่าถ้าจะต้องกู้ยืมเงินจริงๆก็ดูสัญญาหรือดูดอกที่มันค่อนข้างถูกหรือว่าถ้าตอนนี้กู้ยืมเงินแล้วยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองเรามาทำธุรกิจหรือว่ามาลงทุนริเริ่มอะไรบางอย่างจะเป็นผลในทางบวกไหมก็พยายาม ศึกษาดีๆชั่งใจดีๆครับกับชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องของการเงินนะครับผมจะใช้คำว่ายังไม่ได้แบบรายรับนะครับยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะอันนี้เป็นเดือนเรียกว่าต้อนรับเข้าเดือนเกิดคุณนะครับอาจจะมีการยืดยืดหย่อนหย่อนผ่อนผ่อนไปอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้มาตรงตามเวลาหรือเวลาเท่าที่ควรนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับคนในครอบครัวครับหมดไปกับคนในครอบครัวหมดไปกับพวกญาติสนิทมิตรสหายคนข้างหลังคนที่ต้องรับผิดชอบอยู่ลูกหลานก็ได้อย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยความที่ว่าเราอาจจะมีภาระเยอะครับราศีพิจิกอาจจะในช่วงนี้อาจจะมีภาระเยอะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองก็ด้วยแล้วก็ชีวิตของคนอื่นด้วยเงี้ยต้องบริหารจัดการเขาทั้งหมดทุกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้ค่อนข้างหนักแล้วอย่างรายรับเนี่ยอาจจะเข้ามาไม่ตรงเวลาด้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปให้ได้นะครับกับชาวราศีธนูนะครับยังต้องบอกว่าเดือนนี้ก็คือสามารถรายรับนะครับยังปกติดีครับผมใช้คำว่ายังสามารถเข้ามาบรรเทาอาการบรรเทาแก้ไขปัญหาได้อย่างปกติดีแล้วกันอาจจะถ้ามาช้าแต่มาทันแต่รายจ่ายเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันจะมีรายจ่ายปุบปับด้วยหรือรายจ่ายแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเกิดขึ้นเช่นคุณอาจจะต้องมีเงินเข้ามาทันใช้จ่ายในวินาทีสุดท้ายพอดีอะไรประมาณนี้แล้วก็เรื่องของสิ่งที่แต่ผมใช้คำว่าสุดท้ายนะครับจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ราศีธนูผมใช้คำว่าสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้เพราะบุญเก่าช่วยแน่นอนครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไปด้วยยังไงถ้ามีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆโอกาสหน้าเจอกันแน่นอนครับ